จากการลงพื้นที่ไปยังชุมชนต่างๆของทีมข่าว Hitnews ของเรานะครับก็ได้ข้อมูลที่น่าสนใจของแต่ละท้องที่นะครับล่าสุดเราได้ลงไปยังชุมชนพร้อมใจพัฒนาเขตคลองสามวาที่มีการรวมตัวกันของคนในชุมชนในการจัดทำกลุ่มออมทรัพย์ขึ้นซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นชุมชนตัวอย่างในเรื่องของการออมทรัพย์ในชุมชนเลยนะครับติดตามได้จากรายงานจากคุณธัญลักษณ์ครับ
เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้วที่ชาวบ้านชุมชนพร้อมใจพัฒนา เขตคลองสามวาแห่งนี้ได้ร่วมกันจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ขึ้น ภายใต้ชื่อกลุ่มออมทรัพย์พร้อมใจ เพื่อเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยสมาชิกสามารถกู้ยืมเงินจากกลุ่มนี้ได้ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าสถาบันการเงินทั่วไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางการค้าและการเกษตรให้สมาชิก อีกทั้งยังเป็นการสร้างวินัยให้ชาวบ้านได้รู้จักการเก็บออม รวมถึงความสามัคคีและการพึ่งพาตนเองได้อีกด้วย นายยงยุทธ เทียนรุ่งเรืองประธานชุมชนเล่าว่า ด้วยความสามัคคีและความไว้ใจซึ่งกันและกัน ทำให้สหกรณ์ออมทรัพย์ของชุมชนพร้อมใจพัฒนาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เห็นได้จากการที่ชาวบ้านในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งปัจจุบันกลุ่มออมทรัพย์แห่งนี้ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแห่งแรกของประเทศ และถือได้ว่าเป็นชุมชนต้นแบบในเรื่องของการเก็บออม นอกจากนี้ชุมชนพร้อมใจพัฒนายังได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงจำนวน แปดพัน บาท จากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ นำมาจัดตั้งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งทางชุมชนได้มีแนวคิดที่จะต่อยอดกองทุนนี้ให้เป็นการออมทรัพย์พิเศษ ลักษณะการออมแบบสัจจะ คือเป็นการออมแบบไม่มีการถอน คล้ายกับการฝากประจำตามบัญชีธนาคารทั่วไปนั่นเอง และด้วยความสามัคคีของชาวบ้านชุมชนพร้อมใจพัฒนาแห่งนี้ นำไปสู่การระดมทุนเพื่อจัดสร้างโรงสีข้าวชุมชน เพื่อให้ชาวบ้านได้สีข้าวกินกันเอง และยังได้ซื้อขายข้าวในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ โดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ซึ่งรายได้ที่ได้จากการขายข้าวนั้น ก็จะนำมาปันผลคืนให้กับสมาชิกทุกคน
ใส่กระสอบแล้วก็มาเก็บเขาเขียนชื่อเขาไว้ด้วยนะ แล้วเสร็จแล้วเวลาข้าวเขา หมดที่บ้านข้าวสารเขาก็มาถึงเขาก็ชี้คนนี้ก็สีไปแล้วเขาก็แบกข้าวสารกลับบ้าน ผมภูมิใจนะครับเขาไม่ต้องไปซื้อข้าวสารในราคาที่มันเพิ่มต้นทุนขึ้น ราคาทุนเดิมๆมันกี่ตังค์แล้วข้าวสารถูกแต่ว่ามันค่าการตลาดเวลาไปใส่ถุงใส่อะไรมันแพง
เห็นได้ว่าความสำเร็จที่ชาวบ้านชุมชนพร้อมใจพัฒนานั้น ล้วนมาจากความสามัคคีและความร่วมมือร่วมใจกันของชาวบ้าน หากว่าคนในชุมชนไม่มีความสามัคคีและร่วมแรงร่วมใจกันแล้วนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ชุมชนแห่งหนึ่งจะประสบความสำเร็จในเรื่องการออมทรัพย์และการจัดตั้งกองทุนต่างๆ เพื่อเป็นศูนย์กลางการพัฒนาชุมชนและบรรเทาทุกข์ของชาวบ้านได้เลย จึงนับได้ว่าชุมชนพร้อมใจพัฒนาแห่งนี้เป็นชุมชนต้นแบบในเรื่องของความสามัคคีและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สุพนันท์ ฤทธิ์มนตรีถ่ายภาพ ธัญลักษณ์ พฤทธิประเสริฐ ทีมข่าว Hitnews รายงาน